จับแหแล้วครับจับแหแล้วครับ จับแหครับจะเอาสระเอจะเอาสระอีใส่นะครับเอาจะเอาสระเอใส่นะครับ เอาหอแอแหครับไม่ใช่สระอีนะครับผม เอา สามสองหนึ่งจวดครับพี่น้องไป รุ่นกันแล้วครับผมมันนี่เอา ไปสิเป็นยังไงครับผม มาแหแรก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  เอาจะเป็นยังไงพี่น้องครับนาทีนี้ใจใครเข้ามาแล้วรอรอรอ รอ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 สายกันได้ รอสายกันได้ ดึงแล้วดึงแล้วแหนี้ดึงแล้ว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 เอาแล้วเอาแล้วใกล้ๆผมเอาเอา เอาแหนี้เอาแล้วแหสองเอาแล้วแหสามแหสี่เอาแล้วของเทพพี่น้องนี่ครับใกล้ๆผมเลย โอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยยะ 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 ไอ้ยะ อ่ะมาเห็นนี่มาเห็นนี่โอ้ยยะ ปาเจ้า ไอ้ยะโอ้โห ไม่มีคำบรรยายใดๆทั้งสิ้น สองหรือเปล่าสองหรือเปล่าสองหรือเปล่า สองหรือเปล่า สองหรือเปล่าโอ้ยแค่นี้แม่พี่น้องอายะอายะเลยครับ อุ้ย ไป แหนี่ลากแล้วแหนี่ลากแล้วลากแล้วลากแล้วงัดขึ้นไปงัดขึ้นไป เรียบร้อยเรียบร้อย เอา ลุ้นกันเลยลุ้นกันเลยโอ้ย เอ้ย เอ้ยเอาขึ้นไปดันขึ้นไปงัดขึ้นไป งัดขึ้นไป โอ้ย น่าจะโอ้ยจากตัวพี่น้องจากตัว ลุ้นกันไป งัดขึ้นไป งัดขึ้นไป งัดขึ้นไปโอ้มีสองมีสาม ให้เห็นพี่น้องไซส์ยี่สิบน่าจะมีครับพี่น้องยี่สิบพี่น้องยี่สิบกิโลแล้วครับผม เอาแหนี่ไปได้แหนี่ไปได้ โอ้ยเอ้ยมีสามแล้วครับผม ปาดแหนี่สามบัดเดียวสามตัว บัดเดียวสามตัวพี่น้องบัดเดียวสามตัวโอ้โห โอ้ยโอ้ยไปยังนี่พี่น้องเอ้ย แหใกล้อึ๊บโอ้บ่แม่นปากกายปากกาย หลักแล้วหลักแล้วอยู่บ่ อยู่บ่ อยู่ไหมอยู่อยู่ไม่อยู่ กี่ตัวเอ้ยหัวสัก หัวสักแล้วเส้นพองไปไปมันเส้นพองบ่พี่น้องหัวสักแล้ว เออน่าจะใหญ่สุดพี่น้องน่าจะใหญ่สุดพี่น้องเอ้ย โอ้ยไอ้ยาไอ้ยา โอ้โห บ่มีคำบรรยายพี่น้อง บ่มีคำบรรยายนะครับผม หน้าสองมีสองตัวพี่น้องน่าจะมีห้าสิบโลบวกนะครับพี่น้องตอนนี้สามสิบถึงสี่สิบโลได้นะครับ เอา เอารุ่นโอ้ย อุ้ยสิเป็นยังไงครับสายกระไดพี่น้องเป็นไงครับผม นี่ นี่ สิเป็นยังไงหัวสักบ่ เอามันก็ยืนมอเถอะเนาะพี่น้องยืนมอสอุ้ย เอา ขาดบ่ ขาดบ่ อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่พี่น้อง อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่พี่น้อง เอา ลุ่นกันไปพี่น้องลุ่นกันไปยาวๆโอ้ยอย่าโอ้ยถือแหผู้ใดพี่น้องมาดิกวมกันเกิดอะไรขึ้นพี่น้องเกิดยังขึ้นพี่น้องนี่ เอาเอา ถือแหไป <laughs> ถือแหไปก้อนมาดิเบิ่งดู เอา เอาถือสองตัวคนละตัว เอาคนละตัวเอา เอาผู้ใดจะเอาตัวใด <laughs> เอา เอา อุ้ยมีตัวอีกตัวหนึ่งแถมพวกนึงมีตัวหนึ่งแถมอยู่ลอยน้ำอยู่นั่น เอาไม่รู้ว่าจะเป็นของไผ่ <laughs> โอ้ยแหซ้อนกันพี่น้องเอา เอาแบ่งกันว่าคันคนละตัวผู้ใดจะได้สองตัวน้องบ่นี่แหแรกแหแรกจะได้สองตัว เอา แหนี่ไปได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว งัดเลยงัดเลยงัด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  งัดเลยงัดเลยงัดเลย มานี่พี่น้อง อุ้ยอุ้ยมีขึ้นมาแล้วอุ้ยอุ้ยขึ้นมาแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงดึงหัวอุ้ยมีอุ้ยมีสอง อุ้ยมีสองพี่น้องมีสองตัวนี้รุ่นสองท็อปสอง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 หางสองหาง โอ้โหบางเพียนี่พี่น้องจักหางครับผมคนเดียวมันโอ้โหเป็นห้าหกหางแล้วครับนะ เอาสุดยอดพี่น้องครับผมเอามันมันนี่ครับพวกมันเนี่ยครับ ฝากกันไปเลยพี่น้องฝากกันไปเลยครับผมโอ้โห เอ้ย สุดยอดสุดยอด เอามีไก่ๆครับพี่น้องนี่เอ้ยอยู่บ่จากหางหนึ่งสอง เรียบร้อยสุดยอดครับผม มาแล้วเช่นกลับของเรามาแล้วเช่นกลับของเรามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดูอยู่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 โอ้ย เอา เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้อยู่ เอาให้อยู่เช่นกลับ ขึ้นมาแล้วครับผม เอาแบบสบายสบายนะครับเซียนกาบเอาแบบสบายสบายเนี่ยครับผมสุดยอดครับผม ฝากกันไปกับกาวจังคือกันพี่น้องบายยังพี่น้องโอ้ยครับผม บึกล้วนๆบึกล้วนๆครับน้องนี้ครับการันตีครับหนึ่งร้อยตัวมีแน่นอนครับผม เอา อยู่ไหมอยู่ไม่อยู่กี่หางขึ้นมาแล้วหนึ่งหาง ขึ้นมาแล้วหนึ่งหาง มีสองไหม มีสองหางไหม ไม่มีครับมีหางเดียวเอา ปลาอะไรขาดขาดอยู่ไม่อยู่ ไป ไปมึงจะพากูไหนไปอยู่ท่านมาไป ลากเรือไปแล้วไปไป เอางัดขึ้นมาแล้วหนึ่ง เอางัดขึ้นมาแล้วหนึ่ง เป็นยังไงสอง สองหางอีกแล้วครับผมสุดยอดครับผมเอา ไปแล้วไปไปมึงสิพาไปใส่มึงไปไปมึงไป ไปสิพาไปใส่ไปอยู่วะอยู่วะไป เอา ไปยังไงพี่น้องอยู่วะไปขาด เอาอยู่พี่น้องเอาอยู่ พี อี ครับเอาเป็นร้อยกิโลเอาอยู่พี่น้องเรียบร้อยครับผม สุดยอดสุดยอด เอ้ยยาเอ้ยยาโอ้โห งัดขึ้นแบบสบายสบายโอ้โหครับผมเฮียนี่สุดยอดครับผมเนี่ยยกโป้เลยครับแถมก้อยเอาเอ้ยมีสองหางที่สองหางแรกขึ้นมาแล้วหางแรกขึ้นมาแล้วหางสองโอ้ยยาสุดยอด มาแล้วครับผมสุดยอดแล้วครับผมปรมาจารย์ปรมายุทธนะครับ นี่คือจอมยุทธเนี่ยนี่พี่น้องอ่ามันจะจอมยุทธล้วนๆ โอ้ยอยู่มาโอ้ยขัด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  หลุดปะ เรียบร้อยครับ ขอหน่อยหน่อยนึง เอา เอาอยู่พี่น้องเอาอยู่ สุดยอดมาแล้วมาแล้วเบยขาด ขาดขาดขาดโอ้ยอยู่ไม่อยู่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  อยู่ไม่อยู่โคราชส่งเข้าประกวดโคราชส่งเข้าประกวด โคราชส่งเข้าประกวดอยู่ไม่อยู่ มันจะไปเหลืออะไรตบหูหน่อยเซียนกาบ <laughs> เอาหางที่สองแล้วครับเซียนกาบหางที่สอง สุดยอดสุดยอด อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อย่า มาหางสองหาง สองหางอุ้ย สุดยอดครับสุดยอดเลยนะครับ ใกล้ๆเขาใกล้ๆเขาเอาอยู่ไหมตกเรือวะอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ อยู่ดึงงัดเลยงัดเลยวัดเลยวัดเลยดึงวัดเลยเนี่ยของแท้ครับต้องเอาแบบนี้เลยค่อยเอาอยู่ครับดึงอย่างเดียวครับสู้อย่างเดียวเลย นี่ครับของแท้ครับงัดเลยครับเพราะว่ามั่นใจในแหครับมั่นใจในแหอยู่ที่ความฟิตด้วยนะครับพี่น้องอยู่ที่ความฟิตด้วยเป็นยังไงเออเรียบร้อย เรียบร้อยเอา โอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ยขาดขาดขาดอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมโอ้ยขาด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  โอ้ย โอ้ยช็อตนี้สวยพี่น้องสวยสวยสวยดึงหางโอ้ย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 เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหม เรียบร้อยครับผม สุดยอดจริงๆนะครับผมเอา สวยพี่น้องสวยวันนี้ดึงแหแบบโอ้โหปลาแบบ เอา เอาอยู่พี่น้องสุดยอดไปอีกแล้วหนึ่งแต้มครับผม อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่เอาแบบชิวๆเอาแบบชิวๆเป็นยังไงจับหางอยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่ เอ้ยตกไปเอ้ย มีกี่ตัวลุ้นกันโอ้โหลากขึ้นแบบสบายๆครับผม เรียบร้อย มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยขาดขาดเอาอยู่ปะ มาขึ้นมาหนึ่ง มาหนึ่งมีกี่ตัว ตัวเดียวเนาะเอาเบอร์หนึ่งครับมาแล้วครับเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง เบอร์สองจะตามมาหรือเปล่า เอา จะทันเบอร์สามไหมเบอร์สามไปหลายตัวแล้วขึ้นมาแล้วไม่รู้เบอร์อะไรแล้วครับเนี่ย ไม่รู้เบอร์อะไรครับเนี่ยเนี่ยเอาเอาขาดไปขาดเอาอยู่ไหม งัดขึ้นมาเลย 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 เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยครับผม สบายสบาย จัดไปแล้วหนึ่งแต้มครับผมเอา เสื้อเขียวขาดตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่ครับ ไม่กล้าวัดสู้ครับไม่กล้าวัดสู้ เป็นยังไงเป็นยังไงมาลุ้นกัน ไม่กล้าวัดสู้ พี อี หรือเปล่าหรือว่า เอ็นต่อ เป็นยังไง มาลุ้นกัน อยู่ไม่อยู่ขาดหรือขาด ไม่กล้าสู้ครับปล่อยครับอันนี้จะเป็นแหเอ็นครับตัวนี้น่าจะเป็นแหเอ็น นะครับน่าจะเป็นแหเอ็นครับ ไม่ใช่ พี อี ไม่ใช่ พี อี ครับอันนี้แหเอ็นครับ ถ้าเป็น พี อี จะดึงขึ้นเลย น่าจะเป็น เอ็น ครับ เอ็น ต่อครับ เอ็น ต่อหลายสีด้วยผมดูครับนะครับ อ่ะ มาลุ้นกันเป็นยังไง นะครับกำลังจะเล่นกล้องครับกำลังจะเล่นกล้องครับ กำลังเล่นกล้องครับโอ้ยอีกฝั่งนี้ก็ลากเข้าเข้าใต้เรือแล้วอุ้ยไม่รู้จะดูใครดี ไม่รู้จะดูใครดี เอา เอาตัวไหน เอาตัวไหนเอาตัวนี้ดีกว่าหันหน้าใส่เอามา มา มาเห็นหางแล้วจะเอายังไง เอายังไง เอาจะเป็นยังไง ทั้งหางมัดไว้ทั้งหางอะไรมันงัดกันหมดไปแล้วเนี่ยงัดกันไปหมดแล้วเนี่ย เอา ไอ้ ขาด ไปแล้วขาดแล้ว ตลอดตลอดเหรอชื่อตลอด งัด งัดอย่างเดียว ตลอดงัดอย่างเดียวนี่ครับเรือวิ่งสวยมากเลยตลอดโอ้โห ของแท้ดึงลากใส่เลยครับนี่มันต้องอย่างนี้ครับเอาแบบง่ายๆครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเป็นไงเป็นยังไง เป็นยังไง เสี้ยนกาบได้สองหาง <laughs> มา เอ้ย เรียบร้อยพี่น้องครับสวยมาก
โอ้โหโดนอีกแล้ว ทั้งนี้โดนอีกแล้วเหรอ
ครับโอ้โหหลายหางแล้วเนี่ยเนี่ยเสื้อเขียวโอ้ยตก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  โอ้โหมันมากเลยครับช็อตนี้สุดยอดครับลากเรือ โอ้เสียหลอดดันคุณทศได้สี่หางแล้วนะครับ โอ้ย ขาดขาด ขาด ปุ้ย อ้าวนี่เหียเอ็นครับเหียเอ็นครับใจเย็นๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆอย่ารีบร้อนครับใจเย็นๆอันนี้แหเอ็นไม่ใช่ไม่ใช่พีอีใจเย็นๆนะครับ อยู่เยอะไหมโอ้ยนิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียวกลัวหลุดครับกลัวหลุดนิดเดียว โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวใจเย็นใจเย็น กลัวหลุดครับกลัวหลุดกลัวหลุดกลัวหลุด ดึงหางดึงหาง กลัวหลุดนิดเดียวโอ้ยนิดเดียวก่อนนิดเดียว ค่อยๆลากขึ้นมาโอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โห เนี่ยเรียบร้อย สุดยอด
ครับทำให้ ร้อยทุ่นเอง
นั่นเป็นตัวสุดท้ายยังเหลืออยู่เอ้ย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 เห็นเห็นก้นแล้วเห็นก้นโอ้ยไม่ใช่เห็นหางแล้ว โอ้ยผมเห็นก้นนั่นไอเซียนผมคนนึงผมผมเลยพากผิดโอ้ยอยู่ไหม <laughs> เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว เอาอยู่ครับเอาเข้าเน็กไว้เอาเข้าเน็กไว้ดึงดึงขึ้นมามานี่เฮีย เอา เป็นยังไง น่าจะเป็นเป็นยังไง ยังเหลือยังเหลือยังมีลุ้นยังมีลุ้น ไปอยู่ไหนมาไปอยู่ไหนมาเพิ่งจะโผล่หน้าขึ้นมา <laughs> เอาเรียบร้อยครับเรียบร้อยเลย เอา